สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตรนะครับอยู่กับผมแท็กซี่เช่นเคยครับสวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ทาง TikTok ช่อง พีเอ็น เกษตร 2018 ด้วยเช่นกันนะครับวันนี้มาเจอกันในช่วงตอบถามตามโพสต์นะครับก็ทุก1สัปดาห์เราก็จะพยายามมาเจอกันนะครับนำความรู้ดีๆผ่านการตอบคำถามนะครับกับช่วงตอบถามตามโพสต์แบบนี้นะครับก็ง่ายๆครับเราก็มาดูเรื่องของคำถามนะครับในทาง เพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube ทาง TikTok แอดก็จะรวบรวมคำถามมาแล้วก็ตอบให้นะครับปกติก็จะตอบให้ทันทีอยู่แหละนะครับแต่ถ้ามีเวลาก็จะมาขยายความในช่วงตอบถามตามโพสต์นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้อุปกรณ์พร้อมเนาะนะครับวันนี้สาระความรู้ยาเต็มๆเลยนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องการเลือกใช้ยาก็ ฟังกันไปแบบเพลินๆไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับวันนี้น่าจะมีหลากหลายนะครับเราจะใช้เวลากันพอสมควรนะก็จะมีทั้งยาเชื้อรายาแมลงยาฆ่าหญ้านะครับวันนี้อาจจะกลุ่มที่ใครที่จะฟังเรื่องปุ๋ยฮอร์โมนก็อาจจะไม่ค่อยมีมากนักนะครับวันนี้เน้นเรื่องของยาล้วนๆเลยนะครับก็อย่าพลาดชมนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ ถ้าเห็นว่านะครับมีสาระความรู้เหมาะแต่แก่การที่จะแชร์ออกไปให้คนอื่นได้รับชมรับฟังเช่นเดียวก็เชิญแชร์ได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็แบ่งปันให้ผู้อื่นด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แอดสักนิดนึงนะครับก็จะได้ เรียกว่า มีกำลังใจในการทำที่คลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันเลยนะครับโอเคนะครับเรามาเริ่มกันคลิป มาเรื่องของโพสต์ล่าสุดเลยนะครับเมื่อเช้านี้แอดก็โพสต์เรื่องของการวินิจฉัยโรคพืชนะครับมันสำคัญมากนะครับไอความผิดปกติของพืชเนี่ยมันมีทั้งทางตรงและทางอ้อมยกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องของมีแมลงมาทำลายมันเห็นการทำลายโดนกัดอย่างเงี้ยโดนหนอนกัดอย่างเงี้ยก็รู้ว่าเป็นหนอนอันนี้มันเป็นทางตรงนะครับบางครั้งมันมีทางอ้อมนะครับซึ่งทำให้เราเข้าใจผิดแล้วก็วินิจฉัยผิดนะครับอย่างเช่นอาจจะมีอาการใบไหม้นะครับโดยเฉพาะในพวกมะเขือแตงพริกอะไรพวกนี้พอมีการใบไหม้บอกเป็นโรคนะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นโรคอาจจะโดนแมลงบางตัวเช่นเพี้ยจักจั่นแมงหวี่ขาวอะไรพวกนี้พอมันดูดกินมันอาจจะปล่อยสารพิษทำให้เกิดใบไหม้ทำให้ท่านมองดูว่ามันคล้ายโรคพืชได้นะครับอย่างเงี้ยมันเป็นทางอ้อมหรือบางครั้งมันมีแมลงเข้าทำลายปรากฏว่า จังหวะนั้นมีการขาดธาตุอาหารพอดีนะครับก็มีขอบไม่ไหม้เหลืองๆหน่อยท่านก็คิดว่าเป็นโรคแบบนี้นะครับก็พอวินิจฉัยโรคผิดก็ทำให้จัดยาผิดนะครับไปที่ร้านบางร้านไม่มีประสบการณ์ไม่เข้าใจก็จัดยาให้ไปมันก็ไม่ตรงโรคคราวนี้ก็มีปัญหาการจัดยาไม่ถูกต้องนะครับหรือร้านค้าก็โทษว่าคนฉีดไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันผิดตั้งแต่ต้นนะครับอาจจะสื่อสารผิดพลาดนะครับบอกอาการเฉยๆไม่มีต้นให้ดูไม่มีรูปให้ดูอย่างเงี้ยมันก็ทำให้วินิจฉัยผิดนะในกรณีแบบนี้หรือบางร้านนะครับบางเกษตรกรเข้าไปบางร้านก็ให้เด็กหน้าร้านขายหรือให้ ลูกน้องอะไรเงี้ยที่ไม่มีประสบการณ์นะเป็นคนแบกปุ๋ยมาขายอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะทำให้วินิจฉัยโรคไม่ถูกต้องแล้วก็หยิบยาไม่ถูกต้องไปใช้มันก็ไม่ได้ผลเสียเวลาเสียเงินเสียตังค์เสียความรู้สึกนะครับก็ลองปรับเปลี่ยนดูแล้วกันนะครับลองหาร้านที่เขาพร้อมที่จะบริการความรู้วิชาการนะที่ถูกต้องหน่อยมีความน่าเชื่อถือนะครับหรือท่านอาจจะใช้ บริการทางเพจออนไลน์ทางช่องต่างๆ YouTube TikTok อะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้ร้านหลายๆร้านเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ลองไปติดตามดูนะครับหรือว่าทางช่องของเราก็ได้ทาง YouTube ก็ได้ TikTok ก็ได้นะครับทางเพจ Facebook ก็ได้เราก็มีคลิปดีๆแบบนี้โหเป็นหลายร้อยคลิปท่านอยากรู้เรื่องอะไรยิ่งใน YouTube หาง่ายมากเลยสมมุติว่ายกตัวอย่างท่านอยากรู้เรื่องหนอนอย่างเงี้ยนะครับท่านก็พิมพ์เข้าไปว่าหนอนนะครับใน YouTube เนาะพิมพ์ว่าหนอนแล้วก็ต่อท้ายด้วย PN เกษตร 2018 แค่นี้คลิปเรื่องหนอนที่แอดเคยทำไว้นะครับอาจจะเป็นคลิปเก่าคลิปอะไรใหม่ๆก็มีนะครับก็มันก็จะเด้งขึ้นมาท่านก็เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้หรือว่าต้องการ สั่งซื้อตัวยาตัวไหนก็โทรเข้ามาก็ได้เบอร์โทรศัพท์ 0928064466 หรือท่านจะติดต่อมาทางข้อความทางไลน์ทางอะไรได้หมดครับเราติดต่อกันง่ายมากส่งของ 1-2 วันทั่วไทยนะครับแล้วก็มีทั้งระบบโอนเงินและเก็บปลายทางนะครับโอเคถ้าเดี๋ยววันนี้ความรู้มันจะแน่นนิดนึงอาจจะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับท่านใดที่ ไม่พร้อมก็อาจจะเอาไว้ดูตอนหลังแต่ท่านใดที่พร้อมก็เดี๋ยวเราลุยกันไปเลยนะโอเคนะครับวันนี้สาระความรู้หนักๆเน้นเลยยาแมลงยาฆ่าหญ้ายา เชื้อรานะครับก็จะเยอะหน่อยนะสำคัญตรงนี้นะครับเรื่องการวินิจฉัยเดี๋ยวเรามาดูคำถามหน่อยนะครับคุณหนุ่มนะครับจากคนขายเคมีเกษตรเนาะลูกค้าไม่มั่นใจเลยใส่ยาใส่เยอะเกินนะครับเบิ้ลเข้าไปนะครับก็เรียบร้อยก็เกิดอาการไหม้อย่างที่ผมบอกนึกว่าเป็นโรคนึกว่าโดนแมลงทำลายที่ไหนได้ใส่ยาเยอะนะครับก็ลองปรับดูนะก็อย่าใช้เกินที่แนะนำเพราะมันอาจจะเกิดผลเสียได้นะครับมันไม่มีอะไร แบบ มากเกินไปมันก็ไม่ดีน้อยเกินไปมันก็ไม่ได้ผลมันต้องพอดีเนาะโอเคนะครับคุณกนกวันดีบุกนะครับถามเรื่องของยาเพี้ยไฟตัวไหนเด็ดคะแอดนะครับก็แนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับเบื้องต้นเราใช้กลุ่ม 4A เนาะก็จะเป็น โคไทอะริดินตัวนี้นะครับอัตราใช้ 5-10 cc ต่อน้ำ20 ลิตรเอามาบวกกับตัวนี้ก็ได้ 1A สารฟอร์มีทาเนตไฮโดรคลอไรด์นะครับอันนี้ประมาณสัก 1 ช้อนตวงเดี๋ยวแอดมีช้อนตวงให้เนาะ เดี๋ยวแอดหยิบให้ดูนี่เดี๋ยวนี้แอดจะมีแบบนี้ให้นะใครที่ซื้อยาจากแอดไปไม่ต้องไปหาอะไรตวงนี่มีช้อนตวงให้นะครับมี เขาเรียกเป็น ถ้วยตวงให้แบบนี้นะครับให้เรียบร้อยเพื่อที่จะให้มันเป๊ะๆไม่ผิดพลาดนะครับก็ได้เลยนะครับแล้วก็อีก ตัวหนึ่งนะครับแนะนำตัวนี้ก็ได้กลุ่ม 23 นะครับสไปโรเตตาเมตนะครับตัวนี้ก็พอได้นะครับในส่วนของเพี้ยไฟนะครับอัตราใช้ประมาณตั้งแต่ 10 ถึง 15 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วก็อีกกลุ่มที่ใช้กันบ่อยๆก็คือกลุ่ม5สไปนิโทแลมทั้งแบบครีม 12% 25% WG นะครับหรืออาจจะ เป็นตัวบวกนะจะเป็นตัว เมทอกซี่ฟูนิไซด์บวกสไปทูแลมก็ลองไปใช้ดูนะครับวันนี้ไม่ได้หยิบมานะต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อาจจะแนะนำตัวนี้แล้วกันเป็นสารกลุ่ม 4A บวก6เนาะเป็น ไทมีท็อกแซมบวกบาแมกตินตัวนี้ก็ใช้ได้อัตราใช้ประมาณสัก 20-25 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับสำหรับเพลี้ยไฟเนาะไปกันต่อเลยนะครับเมื่อวานแอดโพสเรื่องของโรคพืชนะครับแล้วก็อาการผิดปกติของพืชก็คือรากปมกับรากบวม แต่ก่อนเองแอดต้องยอมรับนะว่าแอดเองก็บางทีก็เข้าใจผิดเหมือนกันเพราะไม่ได้ศึกษาให้มันลงลึกเข้าไปนะครับก็พบว่าอาการที่มันมีนูนๆขึ้นมาเป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยมันเป็นรากปมนะครับแต่ในพืชผักในตระกูลกระหล่ำมันจะมีอาการของโรครากบวมนะครับมันคล้ายกันซึ่งรากปมมันเกิดจากไส้เดือนฝอยมันก็ต้องใช้ยาที่กำจัดไส้เดือนฝอยเนาะส่วน รากบวมมันเกิดจากเชื้อรานะครับที่เป็นเชื้อราที่อยู่ในดินนะก็ต้องใช้ยาที่มันฆ่าเชื้อในดินได้นะครับโอเคตัวแรกเลยนะครับยาไส้เดือนฝอยโดยตรงนะครับก็ เป็นยาตัวเมื่อกี้ที่แอดแนะนำเลยนะครับเป็นไทมีท็อกแซมนะครับกับตัวอะบาแมกตินเนาะเป็นรูปครีมเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 7.2% บวก 3.6% นะครับ SC แบบนี้นะครับนี่คือยาไส้เดือนฝอยนะครับใครที่มีปัญหารากปมนะครับในส่วนของพริกในส่วนของต้นฝรั่งต้นอะไรไม้ผลก็มีนะครับมะเขือก็มีโรคพวกนี้แทบจะมีไปยันข้าวเลยก็มีนะครับไปใครมีปัญหารากปมโดยเฉพาะรู้สึกพริกแถบอีสานจะมีปัญหารากปมเยอะก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับปกติเขาใช้กันอยู่รู้สึกว่า 50-100 ซีซีนะครับต่อน้ำ10 ลิตรนะแล้วก็ลดไป ที่ต้นทุก 7 วันในช่วงระยะต้นกล้านะครับก็จะช่วยป้องกันได้ดีขึ้นหรือลดตั้งแต่ในถาดเลยนะครับเพื่อที่จะให้ยาตัวนี้มันไปอยู่เขตรากนะครับเวลาปลูกไปก็ยามันก็จะได้ไปคุ้มครองบริเวณรากไอตัวไส้เดือนฝอยมันก็เข้าทำลายไม่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของรากปมนะครับแอดก็แนะนำให้ใช้คู่นี้ นะครับในตระกูลกระหล่ำฉีดก่อนเลยก่อนที่จะปลูกกล้านะครับแล้วก็ฉีดอีกครั้งเมื่อปลูกกล้าไปแล้ว 7-10 วันนะก็จะใช้สารเป็นสารโพคาโมคาบวกกับกรดฟอสฟอริกเนาะอัตราการใช้สัก10บวก50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วก็เน้นฉีดจี้ไปที่ดินที่โคนรอบบริเวณที่ต้นพืชที่ปลูกเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าจะเน้น ฉีดพ่นทางใบด้วยนะครับในช่วงที่14วัน21วันก็ลดอัตราลงมานิดนึงแล้วก็ฉีดทางใบได้เพราะยามันสามารถเคลื่อนย้ายขึ้นลงได้นะครับโอเคเนาะรากปมกับราก บวมนะครับมันคนละโรคกันเนาะโอเคนะครับมีหลายๆคนสนใจนะครับคุณเส้นทางใหม่นะครับขอรายละเอียดแอดบอกแล้วนะฮะถ้าต้องการสั่งซื้อต้องการสอบถามเพิ่มเติมให้ติดต่อแอดทางช่องทางทางข้อความนะครับมันจะมีช่องข้อความอยู่ก็ส่งเข้ามาถามรายละเอียดเลยนะครับสินค้าอะไรเป็นยังไงผสมยังไงหรือว่าสั่งซื้อยังไงนะครับก็ติดต่ออย่างนี้จะดีกว่านะแอดจะไม่ค่อยตอบหน้าโพสเท่าไหร่ก็อย่างที่พูดไปทุกๆครั้งนะครับหลายๆท่านจะเข้าใจพวกที่ทำเพจทำอะไรพวกนี้นะครับมันมีปัญหาในเรื่องของการซื้อขายกันบนหน้าโพสเนี่ยบางที เฟซนั่นอาจจะถูกปิดกั้นนะครับแล้วก็ทำให้เราไม่ได้มาเจอกันนะครับหรือว่าท่านก็จะไม่ค่อยเห็นแอดเท่าไหร่นะครับเพราะมันมีเรื่องพวกนี้อยู่เนาะก็เข้าใจนิดนึงถ้า พิมพ์ข้อความอะไรไม่สะดวกโทรเข้ามาเลยครับ 0928064466 เนาะโอเคต่อมาคุณการนะครับคุณการเป็นเพื่อนผมเองเนาะเป็นนักวิชาการเกษตรนะครับเขาบอกว่าเป็นความรู้ที่ดีมากเลยต้องขอบคุณเช่นเดียวกันครับ เรื่องราวความรู้แบบนี้เราก็แบ่งปันแชร์กันไปเนาะเราบอกวิธีเทคนิควิธีการรักษาที่ถูกต้อง ลูกค้าหรือเกษตรกรก็จะได้เอาไปใช้เนาะเป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับคุณสาย ACDC นะครับบอกรากบวมใช้ตัวไหนบอกไปแล้วนะครับใช้คู่กันเลยเนาะคุณวิชัยพุทธไทย สาวพักนะครับก็บอกว่าเยี่ยมเลยนะครับก็มาให้กำลังใจกันไปเนาะโอเคต่อไปนะครับปัญหาอย่างที่แอดโพสต์ไปปัญหาเรื่องของในแปลงปลูกมันไม่มีหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์โรคแมลงมันยังมีการระบาดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ คุณคนเคมีเกษตรเข้ามาอีกแล้วนะครับบอกว่าปรึกษาเรื่องฝนไม่มีหน่อยครับแอดโอ้โหเรื่องนี้สำคัญเลยครับตอนนี้ปัญหาในเขตแอดเองนะครับก็เช่นกันครับฝนไม่มีนะครับ เกษตรกรก็ไม่มีตังค์นะครับ เครดิตก็เต็มกันนะครับแม้กระทั่ง OD Bank ของร้านก็เต็มเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ต่างกันเนาะก็สู้กันไปครับแบบนี้แหละครับถูๆไถๆไปนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องรอดเองนะครับตราบใดที่ยังสู้อยู่อย่าท้อแท้ถอย แรงหมดแรงไปก่อนเนาะให้ฮึดสู้ยังไงก็ต้องสู้ครับเราไม่สู้เพื่อความสำเร็จนะครับเราก็จะต้องเหนื่อยต่อสู้กับความ ล้มเหลวอยู่ดีนะครับโอเคเนาะไปต่อนะครับคุณนายเกษตรถามถั่วลิสงเป็นแบบนี้ใช้ยาอะไรแก้นะครับจริงๆแอดก็ก๊อปรูปนี้ไว้โรคนี้น่าจะเป็นโรคกลุ่มโรคใบจุดนะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเชื้อแบคหรือเชื้อรานะครับเชื้อแบคนะแอดหยิบมาไหมเชื้อแบคแอดหยิบมาเหมือนกันเนาะเอาแนะนำแบบนี้แล้วกันใช้ทั้งเชื้อราและทั้งแบคทีเรียเลยนะครับก็ใช้โพพิโคนาโซลบวกซ็อกซี่แล้วกันกลุ่ม3บวกกลุ่ม11 20 cc บวกกับตัว copper oxychloride กับ copper hydroxide รูปครีมของอิตาลีตัวนี้40 cc 20บวก40ได้ทั้งใบจุด ที่เกิดจากเชื้อราและใบจุดจากแบคทีเรียเลยนะครับเพราะจริงๆโรค เชื้อรากับแบคทีเรียมันจะมีความคล้ายคลึงกันมากเนาะบางทีต้องไปเขี่ยเชื้อดูว่ามันเป็นเชื้ออะไรกันแน่ลักษณะของอาการที่มันเกิดขึ้นที่มันแสดงบนใบพืชเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกันแต่จากแอดมองรูปนี้น่าจะเหมือนใบจุดแบคทีเรียมากกว่านะครับแต่ใช้ยากลุ่มเชื้อราบวกไปด้วยก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับเช่นเดียวกันนะครับมีรูปพริกใบพริกส่งเข้ามาอันนี้มีอาการฉ่ำน้ำอันนี้แอดมั่นใจว่าน่าจะเป็นของเรื่องของแบคทีเรียมากกว่าก็แนะนำตัวนี้ก่อนก็ได้ครับก็จะเป็นตัว copper oxychloride กับ copper hydroxide ตัวนี้เนาะ40 cc ต่อน้ำ20 ลิตรฉีดกันสัก3ครั้งติดต่อกันสัก 3รอบเนาะห่างกันสัก 5-7 วันประมาณนี้นะครับหรือถ้าให้เร็วก็ 4-5 วันก็ฉีดได้ละนะครับอันนี้เรื่องของพริกนะก็มีคนปรึกษาเข้ามาคุณนายเกษตรเนาะแล้วก็คุณ เราต้องสู้ถึงจะชนะเนี่ยชื่อแบบนี้เลยใช่ครับมันต้องสู้ครับแล้วก็คุณกิติยานะครับพงสงวนบอกว่าปรึกษาแอดแล้วอุดหนุนพ่อค้าด้วยนะ <laughs> อันนี้ออกแนวที่แบบว่าช่วยขายให้แอดด้วยเนาะก็ขอบคุณมากครับก็ไม่เป็นไรครับก็อย่างน้อยท่านก็มาอุดหนุนความรู้ของแอดนะครับที่แอดตั้งใจที่จะมอบให้นะครับเรื่องใครเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นหรือว่าไม่สะดวกยังไงก็แล้วแต่ท่านเลยไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับเราอยากให้ความรู้ตรงนี้เป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานกับทุกท่านมากกว่านะครับโอเคต่อไปคุณประสงค์เคนโคกนะครับส่งรูปใบแตงเข้ามาเนาะมีลักษณะเป็นการเป็นเชื้อราที่ใบทะลุนะครับ ดูแล้วมีการเข้าทำลายของแมลงระดับหนึ่งแต่หลักๆเลยน่าจะเป็นเชื้อราในกลุ่มของพวก เขาเรียกโรคใบทะลุใบจุดนะประมาณนี้นะครับแอดแนะนำยาอะไรบ้างแอดแนะนำแบบนี้แล้วกัน ในแตงมันจะมีเชื้อราที่เป็นราชั้นสูงกับราชั้นต่ำอยู่แล้วนะครับวนเวียนอยู่เนี้ยใบจุดทะลุใบจุด ใบไหม้นะครับแล้วก็ราน้ำค้างนะครับมันก็จะวนอยู่ประมาณนี้นะใบจุดราน้ำค้างแนะนำป้องกันก่อนเลยใช้สารตัวนี้ก็ได้ครับโพพิเนบบวกฟูโอพิโคไลเนาะกลุ่ม M3 กับกลุ่ม 43 ตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้อัตราการใช้เนาะก็100 กรัมเอาสัก3เป้ก็น่าจะโอเคนะครับอันนี้เป็นยาป้องกันที่ดีนะแล้วก็ถ้ารักษา โรคใบจุดนะครับก็ใช้ตัวนี้ก็ได้เป็นสารกลุ่ม 11+3 นะไตฟ็อกซี่โซบินบวกกับทีบูโคนาโซน นะครับ แบบนี้ก็ได้1ซองเนี่ยน่าจะได้ประมาณ2เป้ไม่เกิน3เป้นะครับเป้ก็คือ20 ลิตรเนาะหรืออีกตัวหนึ่งนะครับแนะนำตัวนี้ยาดีนะครับเป็นยากลุ่ม10สารกลุ่ม11นะครับกลุ่ม11คือตัวนี้เป็นเมโทมิโนสโตบินนะครับ 20% รูปครีมนะครับนี่ยาดีหน่อยขวดเล็กนิดเดียวแต่ราคาสูงนิดนึงนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับก็ยาตัวนี้แนะนำให้ใช้เป็นสารกลุ่ม11 ตัวใหม่ๆนะเมโทมิโนสโตบินนะครับโอเคแล้วก็กลุ่มแตงพลาดไม่ได้เลยคือใบไหม้ราน้ำค้างนะครับตัวแรกที่แนะนำกลุ่ม40ไดเมโทมอฟรูปครีมนะครับตัวนี้อัตราการใช้สัก20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือตัวนี้จะเป็นไดเมโทมอฟบวกอะมิท็อกทาดินนะครับก็อัตราใช้เดียวกันนะนี่ก็จะดีขึ้นเป็นยาบวก2ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เก่งราน้ำค้างนะครับเป็นยาญี่ปุ่นเนาะไซยาโซฟามิดนะอัตราความเข้มข้น 10% SC เป็นรูปครีม อัตราการใช้รู้สึกว่า 5-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ โอเคนะครับ ตระกูลแตงใช้ประมาณนี้เลือกใช้นะไม่ได้ใช้ทั้งหมดเลือกใช้เนาะโอเคเดี๋ยวใช้ทั้งหมดเยอะจังนะครับคุณใจดีบอกวันนี้ฟ้าปิดกลัวเชื้อราใช่ครับถ้าช่วงนี้ส่วนใหญ่หลายๆพื้นที่ฝนตกไม่หยุดเลยอย่างลูกค้าแอดอยู่ทางโซนเหนือนี่รู้สึกว่าตก3วัน3คืนแล้วไม่หยุดเลยนะครับเริ่มเน่ากันแล้วนะฮะก็มีปัญหาเนาะแล้วก็เมื่อสัก2วันก่อนแอดแนะนำเรื่องของยาฆ่าไรและยาคุมไข่ไรไปเนาะเป็นยาตัวใหม่ๆที่แอดหยิบเข้ามาเนาะอาจจะไม่ได้แบบว่าใหม่ในตลาดไม่ใช่แต่เราศึกษาและเราค่อนข้างมั่นใจว่ายาคู่นี้แหละนะครับในไรถือว่าโอเคเลยนะครับตัวแรกจะเป็นตัวที่ใช้ในการฆ่าตัวเนาะอันนี้เป็นกลุ่ม 12B เฟนบูทาทินออกไซด์นะครับความเข้มข้น 50% WP 1 ถุง 500 กรัมเนาะใช้ได้ประมาณ 3-5 ถัง 200 ลิตรถือว่าใช้ได้เยอะนะครับตัวนี้นะอันนี้ แต่ก่อนแอดจะใช้รูปครีมนะครับตอนนี้รูปครีมหาไม่ค่อยได้ก็ใช้รูปผงได้นะครับถือว่าความเข้มข้น ค่อนข้างสูงนะครับ 50% WP เนาะแล้วมาบวกกับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสารในกลุ่ม 10A เฮกซี่ไซอา ไทอาซ็อกนะครับตัวนี้ความเข้มข้น 1.8% EC นะตัวนี้มันมีข้อดีของการคุมไข่ได้เก่งมากหรือว่าเขาเรียกว่ามีผลต่อไข่ในท้องของไรนะครับ เรามาใช้คู่กับยาที่มันฆ่าตัวแล้วก็เรียกว่าคุมไข่นะครับมีผลต่อทำให้เอาง่ายๆว่าไรเป็นหมันนั่นเองจับคู่นี้เลยนะครับฉีดคู่กันสัก3ถังในกรณีที่ระบาดมากๆถ้าป้องกันก็ฉีดสัก5ถัง200ลิตรเนาะโอเคนะครับนี่คือยาไลแนะนำกันไว้แล้วกันนะครับใครที่จะใช้เดี๋ยวก็คงได้ใช้กันในช่วงแล้งเพราะไรส่วนใหญ่จะระบาดหน้าแล้งมากกว่าพอดีแอดได้ยามาก่อนนะครับก็มาแนะนำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคงได้ใช้กัน นะครับก็มีบางท่านที่บางพื้นที่แล้งแล้วเริ่มเกิดการระบาดของไรเขาก็มีการซื้อไปแล้วนะโอเค โอเค ได้เลยเดี๋ยวได้ผลยังไงก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เนี่ยอย่างแอดโพสต์ไป2วันก่อนบอกว่า อยากถามลูกเพจว่าคำไหนที่แอดเจ็บปวดที่สุดนะฮะ1ถามนิดนึง2ถามเฉยๆนะ3ถามไว้ก่อนนะฮะมาหลายๆท่านก็มาให้คำตอบนะครับคุณแซมถามไว้ก่อนนะครับคุณคลินิกเกษตรบอกเดี๋ยวกลับไปถามพวกบ้าที่บ้านก่อนนะคุณธีระบอกว่าข้อ2เนาะแล้วก็คุณ นายเกลลีนะครับบอกว่าถามไว้ก่อนเดี๋ยวมาซื้อคุณอนุพงศ์ เสาทองบอกถามเฉยๆนะฮะจริงๆเจ็บปวดทุกอันนะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ไม่เป็นไรแต่จะจำไว้นะ <laughs> นะครับก็โอเคเนาะผ่านไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็เพื่อความสนุกเพลิดเพลินนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากแต่แอดคิดเยอะ <laughs> นะครับไปต่อนะครับจะมีเรื่องยาฆ่าหญ้าบ้างตรงนี้ได้โพสต์ไปวันก่อนนะเรื่องของพวกเถามันนะครับแบบนี้2ตัวนี้เนาะตัวดาตาโฟนกับสตาร์เลนนะคือฟูล็อกซิเพอร์กับตัวสารตัวนี้มันจะเป็นตัวบวก3ตัว 2,4-D โซเดียมบวกไดยูรอนและบวก DSMA นะครับก็อย่างที่บอกถ้าเอาไปฉีดในข้าวโพดในอ้อยใช้ตัวนี้นะแต่ถ้าเอาไปฉีด ในมันนะครับในมันได้นะครับในอ้อยได้นะฉีดไล่ร่องทั้งคู่นะจะดีที่สุดนะครับ อย่าฉีดทับยอดนะครับ เมื่อกี้ดาตาโฟนใช้ในมันได้อ้อยได้แต่ข้าวโพดห้ามแต่ตัวนี้ข้าวโพดได้อ้อยได้แต่มันห้ามนะครับฟังดีๆนะฟังแล้วฟังดีๆนะอัตราการใช้ขวดหนึ่งอย่างเงี้ยประมาณสัก 4-5 ไร่เช่นเดียวกันแกลลอนเมื่อกี้นี้ก็ แกลลอนหนึ่งประมาณ5ไร่นะครับโอเคนะครับแล้วมีคำถามค่อนข้างเยอะเดี๋ยวแอดให้คำตอบนิดนึงเนาะอย่างคุณอนุชาติเนี่ยถามมาเยอะมากมันยาวเนาะบอกมีปัญหาข้าวฟ่างผีแห้วหมูเครือต้นหมูต้นหมาเครือป่าผักบุ้งพวกนี้จะใช้ยังไงดีนะครับก็ถามเข้ามาจริงๆตรงนี้ถ้ารายละเอียดขนาดนี้นะแอดแนะนำให้ถามมาทางข้อความแอดจะตอบให้แล้วก็หยิบยกยาให้มันจะดีกว่าเพราะบางทีหลายๆท่านเนี่ยปัญหาไม่ได้เหมือนกับของคุณอนุชาติเนี่ยบางทีตอบไปมันก็จะเขาเรียกอะไรมันไม่เป็นประโยชน์ต่อคนวงกว้างเนาะถ้าปัญหาแบบนี้เฉพาะทางเฉพาะจุดเฉพาะไร่ของท่านก็ให้ถามทางข้อความนะครับก็มันมียาเยอะมากมันหยิบให้ไม่ไหวนะครับ เวลามันค่อนข้างจำกัดเนาะชุดเครือเถาใช้ได้ไหมนะครับมีคุณเบตตี้เข้ามาถามใช้ได้นะครับต้องดูว่ามันอยู่ในไร่อะไรแล้วก็ทำอย่างที่แอดบอกตัวไหนใช้ในแปลงไหนได้ก็อย่าผิดพลาดนะครับคุณบัวลานะครับสงวนนามใช้ในป่าพริกใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ครับป่าพริกแนะนำ2ตัวนี้แล้วกันกลูโฟซิเนต กับโฟมิซาเฟนเนาะฉีดไล่ล่องอย่าให้โดนใบเยอะฉีดกดๆต่ำๆเข้าไปที่โคนพริกได้เลยนะครับคุณบีอันไหนใช้ในมันได้ในมันได้ต้องใช้ดาตาโฟนนะครับเมื่อกี้ที่แนะนำไปแล้วเนาะในมันคุณจิรพรถามเข้ามาว่า ประมาณกี่เดือนขึ้นไปประมาณสัก3เดือน ขึ้นไปถึงจะใช้ได้นะครับ คุณนันทลักษณ์ถามเรื่องสตาร์เลนใน ใช้ได้ทั้งในข้าวโพดและอ้อยใช่ไหมแอดถูกต้องครับข้าวโพดกับอ้อยนะสตาร์เลนในมันใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนคุณตาล็อกนะครับฉีดทับมันได้ไหมฉีดไม่ได้ครับยาที่ฉีดฆ่าใบกว้างทับมันได้ยังไม่มีนะยังไม่มียังไม่ปลอดภัยบางตัวเริ่มมีการเอาไปทดลองฉีดก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ คุณ ประภูศักดิ์นะครับเงินมากมายถามเข้ามาอันไหนใช้ในมันในมันก็คือดาตาโฟนแนะนำไปแล้วนะครับแล้วก็คุณพงพันธ์ชายเชิงเขานะตดหมูตดหมาในไร่ข้าวโพดใช้ตัวไหนดีใช้ตัวนี้แหละครับได้นะครับหรือตัวอื่นๆตัวนี้พอได้นะครับ จะเป็น 2,4-D ไตอะโซโพลามีนซอลนะครับบวกกับพิคอแลมตัวนี้ก็ใช้ได้ฉีดทับข้าวโพดได้เช่นกันถ้าข้าวโพดโตแล้วแนะนำทั้ง2ตัวเนี้ยฉีดไล่ล่องล้วงโคนจะปลอดภัยกว่านะครับโอเค นะครับ คุณกระต่ายสตาร์เลนผสมนิโกะผมมีมาผสมปุ๋ยเกต สารจับใบผสมฉีดทีเดียวเลยได้ไหมฉีดได้ครับโดย ทฤษฎีจริงๆก็ไม่แนะนำแต่ในทางปฏิบัติเขาก็ทำกันผสมกันได้เลย นะครับไปต่อนะครับ เรื่องของอะไรอีก มียาเรื่องของด้วงหมัดผักแอดแนะนำไปนิดนึงเนาะแล้วก็ ตรงไหนแล้วนี่นะครับ ใครมีปัญหาด้วงหมัดผักนะครับหรือด้วงเต่าแตงหรือด้วงงวงนะครับใน พวกมันเทศใช้คู่นี้เลยโคโทนฟอร์ดนะไม่ใช่ที โทเฟนไพแลตนะครับลิ้นเริ่มพันแล้วเริ่มงงละยาเยอะจัดนะแล้วก็ไดอะซินอนใช้ร่วมกันเลยอันนี้ใช้สัก10อันนี้ใช้สัก40นะครับก็ใช้ร่วมกันดีเลยนะครับในส่วนของ ด้วงหมัดผักนะด้วงงวงมันเทศนะครับหรือว่าจะเป็นด้วงเต่าแตงอะไรก็ได้นะครับที่เป็นแมลงปีกแข็งนะครับ ไปต่อนะครับคำถามไม่มีเนาะเรื่องนี้แล้วก็มีคนถามเรื่องของอันนี้เราไปกันจบแล้วนะครับเพี้ยไฟไปแล้วก็มีคนถามเรื่องเพี้ยอ่อนนะครับเพี้ยอ่อนแอดแนะนำตัวนี้ไว้ก่อนเฟนิโตไทออนบวกเอสเฟนวาริเลตจากกลุ่ม B 1B บวก 3A นะครับนี่เลย นะอัตราการใช้ประมาณสัก 30-40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับโอเค คำถามสุดท้ายผมให้เป็นในส่วนของยาข้าวโพดแล้วกันหลายๆท่าน ใช้อีมาเริ่มไม่อยู่นะอาจจะมีตัวทางเลือกทางอื่นบ้างไหมนะครับมีครับเป็นตัวนี้เป็นอีมาบวกลูเฟนูรอนในตัวนะ1ตัวแล้วมาบวกตัวนี้ได้ครับตัวนี้จะเป็นไทอะโคพิดบวกฟูเบนไดอะไมด์เนาะจากกลุ่ม3กลุ่ม 4A บวกกับกลุ่ม 28 นะ แบบนี้คู่อย่างนี้ก็ได้แต่ราคาสูงนิดนึงนะครับแล้วมีทางเลือกตัวไหนอีกนะครับเมื่อท่านยังอยากใช้อีมาอยู่ตัวที่ควรจะเอาเข้ามาบวกกับอีมาเพื่อเสริมฤทธิ์มี3ตัวแบบนี้ก่อนนะจริงๆมีอีกนะแต่แอดหยิบมาแค่นี้ไดฟูเบนซูลอนเอาไปบวกเลยนะครับ ลูเฟนูรอนเอาไปบวกเลยนะครับโนวานูรอนอันนี้คือกลุ่ม15ทั้งหมดนะครับกลุ่ม15ทั้งหมด นะครับใช้ได้เลยนะเลือกเอาสักตัวหนึ่งนะแล้วก็ อาจจะ เปลี่ยนตัวใหม่ถ้าไม่ใช้อีมาใช้ตัวนี้ก็ได้คอนฟีนาเพอร์นะครับจากกลุ่ม13นะ คอนฟีนาเพอร์อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้อาจจะใช้ประมาณสัก 25-30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะแล้วก็อาจจะบวกกับตัว กันหนอนลอกคราบก็คืออย่างที่บอกกลุ่ม15นี้ก็ได้นะครับตัวต่อมาที่ใช้ได้ก็จะเป็นอิด็อกสคาบนะครับบวกโนวลอนอันนี้เขาบวกมาให้แล้วนะครับแล้วก็ตัวต่อมาที่จะใช้นะครับก็จะเป็น คอลันทานิโพจากกลุ่ม28นะครับแบบนี้อันนี้เขาจะบวกอะบาแมกตินมาด้วยนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นคอลันทานิโพเดี่ยวๆเนาะอันนี้ก็จะราคาสูงอยู่นะครับนอกจากท่านบวกยาฆ่าตัวบวกยาคุมไข่แล้วแนะนำให้บวกยาฆ่าแม่บินด้วยแอดแนะนำตัวนี้เบต้าไซฟูทินนะครับอันนี้ก็ใช้ไปอีกสัก25 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะโอเคประมาณนี้นะครับวันนี้ค่อนข้างจะครบนะอย่างที่บอกยาฆ่าหญ้า ยาเชื้อรานะครับยาแมลงยา หนอนยาเพี้ยพวกนี้โอเคค่อนข้างครบนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดพูดเร็วไปไม่เข้าใจลิ้นพันต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าแก้ตัวใหม่นะครับก็พูดมาแบบนี้ 4-5 ปีแล้วก็ยังพูดผิดพูดถูกบ้างบางทีเราเร่งเนาะเพราะว่าเวลามันค่อนข้างจำกัดเราอยากให้ได้ความรู้เต็มที่นะครับตรงนี้แล้วก็มีข้อเสนออะไรหรือว่าต้องการให้แอดแนะนำยาอะไรก็พิมพ์กันมาใต้โพสต์คลิปนี้แล้วกันนะครับโอเควันนี้ คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าใช่ก็อย่าลืมกด กดแชร์ให้แอดสักนิดนึงเห็นไหมจะลงก็ยัง ลิ้นพันแล้วนะครับใช้เวลาพูดไป20กว่านาทีเนาะหวังว่าวันนี้คงได้ความรู้กันไปเต็มที่เนาะตั้งใจที่จะมาให้ความรู้แบบนี้ทุกๆวันเลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะทางเพจทาง Facebook นะครับทาง YouTube ทาง TikTok นะครับโอเควันนี้แอดคงต้องลาไปทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ